ผลของพระเสาร์จร ย้ายจากราศีมังกรเข้าราศีกุมต่อคนทุกลัคนาราศีตอนที่หนึ่งสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมวันนี้ป้าฟองฟองสนานจามรจันทร์โหรสมัครเล่นก็โผล่มาโผล่โดยเสียงนำเค้าโครงจากบทความแม่หมอสมัครเล่นตอนที่ 465 ตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับวันอาทิตย์ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2566 มาเพื่อที่จะให้ฟังผลของพระเสาร์จรหรือเลข 7 ฝรั่งย้ายจากราศีมังกร เขาอยู่ที่ราศีมังกรมาตั้งแต่ 1 มีนาคม 2563 แล้วก็จะย้ายเข้าราศีกุม กำหนดการคือ 1 มีนาคม 2566 อยู่ในมังกรตั้ง2 ปีครึ่งแล้วจะเข้าไปอยู่ไปเดินอยู่ในราศีกุม จนถึง 14 กุมภาพันธ์ 2569 เป็นเวลาประมาณ 2 ปีครึ่งเหมือนกัน จะมีผลอย่างไรต่อคนทุกลัคนาราศีสกัดออกมาจากคำทำนายดวงชะตาคนทุกลัคนาราศีที่ตีพิมพ์ในไทยโพสต์และลงใน YouTube ของพวกเราเป็นตอนๆจำได้ใช่ไหมคะตอนนี้ป้าฟองสกัดแต่เรื่องของผลของพระเสาร์จรมาบอกพวกเราว่ากันเลยดูภาพไปด้วยนะคะเอาละสรุปง่ายๆพระเสาร์จร ก็จะย้ายราศีละ ใครจะได้รับผลกว้างๆอย่างไรฟังตามนี้ตามที่ป้าฟองได้ทำนายดวงชะตาคนทุกลัคนาราศีของปี 2566 ไปก่อนหน้านี้โดยเป็นการทำนายในภาพรวมโดยดูแนวโน้มอิทธิพลของดาวจรสำคัญสำคัญหลายดวงรวมทั้งพระเสาร์จรไปแล้วก่อนหน้านี้ที่สามารถกลับไปตรวจสอบได้ นะคะกลับไปฟังเลยถ้าอยากฟังภาพรวมทั้งหมด เรื่องที่ ต้องมาเน้นกันคือตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2566 ถึงวาระที่พระเสาร์จรหรือเลข 7 ฝรั่งดูภาพตามนะคะซึ่งเป็นหัวหน้าดาวร้ายหรือบาปเคราะห์เทพเจ้าแห่งความระทมตัวโทษตัวทุกข์ ความสันโดษเงียบขรึมเหี่ยวแห้งชักช้าเหนื่อยยากชักช้าสิอยู่ที่ไหนอยู่ตั้ง2 ปีครึ่งอะเจออาการร้ายพระเสาร์เนี่ยไม่ได้ชักตาตั้งนะคะแต่มันกดดันมากเลยล่ะ จะเดินออกจากราศีมังกร เข้าไปเดินในราศีกุมในรอบ30 ปีและจะอยู่ที่กุมจนถึง 14 กุมภาพันธ์ 2569 ยาวนานประมาณ2 ปีครึ่งนั้น แม้จะยังมีอิทธิพลของดาวอื่นทั้งดีร้ายที่จะมีผลต่อคนทุกลัคนาราศี จึงเป็นวาระที่พระเสาร์จร ซึ่งเป็นดาวสำคัญ และขนาดใหญ่หัวหน้าดาวร้าย จะย้ายราศีป้าฟองก็เลยสกัดเฉพาะแนวโน้มอิทธิพลของพระเสาร์จรที่เดินในราศีกุมมาให้ คาดว่าจะมีผลต่อคนทุกลัคนาราศีเพื่อให้เตรียมพร้อมรับมือดังนี้ แอนข้อแรก ลัคนาราศีแรกค่ะ ไม่ใช่เมษนะคะป้าเลือกให้เลยท่านที่ลัคนาสถิตราศีกุมผลคือทุกข์ถึงตัวเพราะว่าพระเสาร์จรเลข7ฝรั่งทับลัคนาหรือจุดเกิดพวกท่านนั่นเอง ต่อไป2 ปีครึ่งนี้ตั้งแต่มีนา63ถึง14 กุมภาพันธ์ 2569 พวกท่านเจอเต็มๆเข้ากับอิทธิพลของพระเสาร์จรทับลัคนาหรือจุดเกิดทางโหรถือว่าเป็นดวงแตกหรือพินทุบาทหรือทุกข์ยากยาก ด้วยหัวหน้าดาวร้ายหรือทุกข์ถึงตัวโดยตรงในรอบ30 ปีค่ะพระเสาร์เดินรอบจักรราศีเนี่ย30 ปี ตำราบอกจะส่งผลให้ชีวิตระยะนี้ออกอาการสามยิ่งแท้แห่ เสารา1 2ไสสามยิ่งแท้แห่ พระเสาร์เป็น1เป็น2กับลัคนาเนี่ยเป็น1ก็คือทับลักหรือกุมลัก เป็น2ก็คืออยู่ในภพกระดุมพระทางโหรถือว่าสามยิ่งแท้แห่หรือเป็นหนึ่งในอาการของดวงแตกหรือพินทุบาท โดยอาการทุกข์จะรอมาเกิดแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปคล้ายๆต้มกบ ตอนแรกกบไม่รู้สึกแล้วจะค่อยร้อนขึ้นร้อนขึ้นจน <laughs> เรียกกันว่าต้มกบนั่นแหละกบต้มนั่นแหละค่อยเป็นค่อยไปตามอาการของพระเสาร์จรคือช้าแต่จะเกิดแน่ อย่างหนักแน่นมั่นคง แต่ไม่ใช่เกิดตลอดไม่ใช่มันจะเกิดทุกวันให้ทุกวันนะ อาการแรกคือ เรื่องใหญ่รอเกิดให้อารมณ์หม่นหมองหรือเสียทรัพย์สินเงินทองหรือถูกขับหรือเชิญจากสถานะเดิม เหมือนนิทานโหร กษัตริย์โปริศาสกินเนื้อคนท่านติดใจเลิกไม่ได้เลยถูกขับออกจากเมืองตามโฉลกเสาจรปะทะลักขณะนั้นจะหม่นหมองเสียทรัพย์และสิ่งของครุเหตุจะพึงมีดังโปริศาสราชสดรเขาขับหนีจากขัตติยาศรีสิริราชนครนิจักทีปณีจรนะคะอาการแรก อาการที่สอง ให้ระมัดระวังเรื่องการเดินทางหรือเจ็บไข้ได้ป่วยเสียเงินเสียทองตามโฉลก พอป่วยก็ต้องเสียเงินละ เสาจรพระเสาร์มาต้องลักมีการหนักอย่ายาตราเสียทรัพย์มากนานาชีพชีวาอาจวอดวายไม่ตายค่ะไม่ตายแต่ก็จะหนักหน่วงคนจะตายมันไม่ตายง่ายๆหรอกมันจะต้องมีอะไรที่มันเข้ามาซ้ำกว่านี้อีกมากเลย จึงเน้นไปที่เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยนอกจากจะถึงตัวของพวกท่านโดยตรงแล้วฟังนะคะ ทุกนี้อาจจะมาจากหรือถึงพี่น้อง เพราะว่าพระเสาร์มีแรงเอื้อมถึง ภพสหัชชะ พ่อแม่ พ่อหรือแม่ เพราะว่า มีแรงเอื้อมถึงพิจิกคนเรียนโหรรู้ดี ซึ่งเป็นภพพ่อหรือแม่แล้วก็เล็งใส่คู่ครอง เล็งใส่สิงห์ของพวกท่านหรือบรรดาหุ้นส่วนหรือผู้มีส่วนได้เสียในชีวิตทั้งหลายให้พวกท่านต้องรับมือแก้ไข อาการที่3โปรดระวังภาระค่าใช้จ่ายการทรยศหักหลัง กบฏจากคนชั้นต่ำ ที่ จะถึงพวกท่านโดยตรง เพราะว่าพระเสาร์ มาจาก ภพที่12ภพวินาศของพวกท่านนอกจากเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วยังเป็นเรื่องของการทรยศหักหลัง แต่อย่าลืมว่า ยังมีดาวอื่นอีกมากมายหลายดวงที่จะมีอิทธิพลคานหรือเสริมอำนาจพระเสาร์จร อีกทั้งใน2 ปีครึ่งนี้หากมีดาวดีรองรับอิทธิพลของพระเสาร์จร หรือบางระยะที่พระเสาร์จรเป็นสีพวกท่านอาจจะได้สถานะ แทนการถูกไล่จากตำแหน่งหรือทุกหนักก็จะมีเรื่องดีแทรกเข้ามาให้แต่ถึงอย่างไรก็ควรจะระแวงอิทธิพลด้านร้ายของพระเสาร์จรทับลัคนาไว้ก่อนป้าฟองยกตัวอย่างง่ายๆคนที่เห็นเด่นชัดที่สุด กำลังจะพ้นจากอิทธิพลพระเสาร์จรทับลัคนาก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีกลาโหมเห็นไหมคะท่านเจออิทธิพลพระเสาร์จรทับลัคนาเพราะว่าท่านลัคนาสถิตราศีมังกร พระเสาร์จรเดินในราศีมังกรขนาดมาตรฐานเกษตราธิบดีเป็นดาวประจำชีพของท่าน ท่านยังเจอหนักมาก มีนาคม 2563 เห็นไหมคะ โควิดมาโอ้ยไม่มีใครคิดเลยว่าท่านจะพาประเทศชาติแล้วก็พารัฐบาลรอดมาถึงทุกวันนี้พาประชาชนรอดมา กู้แสนล้านก็ไม่พอ กู้ล้านล้านก็ไม่พอแจกแสนล้านก็ไม่พอแจกบางครั้งโดนหนักจนท่านบอกว่าถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ท่านก็แฮงแล้ว แล้วที่สำคัญคือมีความพยายามจะขับท่านออกจากตำแหน่งตลอด การอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็มีแล้วยังมีศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปเดือนกว่าๆแล้วก็ค่อยกลับมาอีกเพราะฉะนั้นเรื่องร้ายเกิดเพียงแต่ว่า บางทีมันรับมือได้ เพราะว่าท่านก็ได้บุญเก่ามาช่วยด้วยมีดาวดวงอื่นมาช่วยก็เลยรอดมาตอนที่โดนเรื่องศาลรัฐธรรมนูญมีคนบอกว่าไปแหน่ไปแหน่ตายแหน่ตายแหน่พี่ก็จะเป็นนายกแทน <laughs> ในที่สุดท่านก็กลับมาตอนนี้ไปเชิดชิงอยู่แถวนู่นนะสมุทรสงคราม <laughs> บ้านของคุณ รังสิมารอดรัศมีท่านประธานไม่แข็งนั่นนะเห็นข่าวอยู่ไปคุยกับเด็กๆนักเรียนอยู่นะคะท่านรอดมาได้อะถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารอดนะ ท่านไม่ได้ป่วยแต่ท่านก็เจอเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยให้ต้องรับมือเห็นหรือเปล่าลูกท่านก็โดนบูลลี่เห็นหรือเปล่าโดนหนักเลยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพวกท่านก็จะเจอหนักแบบนี้บอกตัวเองในเมื่อบิ๊กตู่รอดฉันก็ต้องรอด เพียงแต่ว่าฉันไม่ประมาทเท่านั้นเองแล้วพอรอดแล้วมันจะโล่งขึ้นพวกท่านจะรู้สึกว่า น่าจะทุกข์เหมือนเดิมดีกว่านะเพราะฉะนั้นสู้กับมันท่านที่ลัคนาสถิตราศีกุมพวกท่านเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดอยู่แล้ว นะคะเดี๋ยวก็หาทางได้เอง ลัคนาราศีที่สอง เรียงทวนเข็มนาฬิกาไปเลยสอง ท่านที่ลัคนาสถิตราศีมีน จะมีทุกเรื่องเงิน ทุกเรื่องเงินนะคะแต่จะหาได้เพราะว่าพระเสาร์จรเลข7เนี่ยสถิตภพที่12ภพวินาศ ที่ราศีกุมที่พระเสาร์ไปเดินอยู่เป็นภพที่12ของพวกท่านทางโหรเรียกกันว่าภพวินาศ ผลก็คือ พระเสาร์จรที่ราศีกุมนี้จะสาดแสงเอื้อมความทุกข์ถึงเรื่องเงินของหรือเศรษฐกิจหรือการทำมาหาได้ของพวกท่านนะ <laughs> คือถึงราศีเมษเลย รวมทั้งสุขภาพอนามัยหรือลูกน้อง หรือคนใช้หรือบริวารทั้งหลายเหล่านั้นของพวกท่าน <laughs> คือส่งแรงเอื้อมถึง ราศีสิงห์ซึ่งเป็นภพอริของพวกท่าน ไม่ใช่แรงเอื้อมอ่ะเล็งเอาเลยอะสิ <laughs> แล้วก็จะส่งแรงเอื้อมไปถึงอะไรอีก จะไปสู่ส่งแรงเอื้อมถึงพิจิก ซึ่งเป็นภพที่ 9 ทางชีวิต Way of Life เรื่องในบ้านความเชื่อของพวกท่านไปด้วย โดยอาการทุกข์คือจะเป็นไปเรื่อยในการเสียเงินเสียทองเสียทรัพย์ พึ่งใครก็ไม่ได้ มีค่าใช้จ่ายเต็มไปหมด เช่น เจอเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยของคนในบ้าน หรือบริวารหมาแมว หรือรถแอร์ บ้านมีปัญหาต้องซ่อมบางคนตู้เย็นก็พัง ทีวีก็พัง <laughs> พัดลมก็พัง แอร์ก็พัง รถก็ต้องซ่อม บ้านก็ต้องซ่อม บริวารทั้งหลายเหล่านี้เจอ นั่นเป็นสิ่งไม่มีชีวิต ถ้าสิ่งไม่มีชีวิตเช่นหมาหรือแมวตัวเล็กๆที่พวกท่านเลี้ยงอยู่ หรือลูกน้อง หรือบริวารของพวกท่าน ทำให้พวกท่านต้องพึ่งตัวเองเป็นหลัก ตามโฉลก ทุกบ่อวาย ทรัพย์สูญหายจะจากไป ลูกเมียและข้าไทยบ่มิได้พึ่งอาศัย จากที่เก็บข้อมูลพระเสาร์จรมุมนี้ เล่นเอาบางท่านเศรษฐกิจทรุดนะคะ เพราะว่าพระเสาร์ จรที่กุมภพวินาศ ส่งแรงเอื้อมไปถึงราศีเมษเรื่องของการทำมาหาได้ของพวกท่านทรุดเลย แต่ หรือหากมีดาวคู่ศัตรูรองรับอิทธิพลอาจจะถึงขั้นล้มละลาย ไอ้นี่เป็นลัคนาสถิตราศีอื่น เพียงแต่พวกท่านที่ลัคนาสถิตราศีมีน กลับมีแต้มต่อได้เปรียบ คนลัคนาสถิตราศีอื่นที่เจอพระเสาร์ภพ12นี้คือ พระเสาร์นี้โดยพื้นฐาน เป็นตัวแทนโชคลาภและความสำเร็จ หรือเพื่อนฝูงหรือสังคมหรือรายได้พิเศษของพวกท่านน่ะ หรือเป็นเกษตรภพที่11หรือลาภะ จึงไม่ว่า จะทุกข์แค่ไหน ขนาดไหน พวกท่านก็จะหาเงิน หรือหาทรัพย์ได้จากแดนไกล หรือเรื่องลึกลับหรือหนี้สินหรือปัญหาอุปสรรคแม้จะด้วยความเหนื่อยยากก็ตาม เพราะว่าพระเสาร์ไม่ได้ให้อะไรใครง่ายๆกว่าจะได้ต้องดิ้นรนจนแทบจะถอดใจหรือโยนผ้าขาวอยากยอมแพ้ก็มีเพราะฉะนั้น เขามาจากภพลาภะของพวกท่านนะคะอย่าให้ความเหนื่อยยากไปตัดทอนคุณงามความดีแต่ดั้งเดิมของเขาคือเป็นตัวแทนภพลาภะโชคลาภและความสำเร็จของพวกท่านถึงบอกว่าพวกท่านมีแต้มต่อกว่าคนอื่นเยอะเลยป้าฟองที่ลัคนาไม่สถิตราศีกุมเจอพระเสาร์ภพที่12เนี่ยชักตาตั้งเรื่องเงินนะ <laughs> เจอมาแล้วจ้า <laughs> ดูไม่จืดเพียงแต่ไม่ล้มเท่านั้นแหละหากันโอ้โห ไม่อยากจะบอกเลยเจ็บช้ำเหนื่อยยากมากนะคะ อีกทั้งอีกข้อหนึ่ง ในระยะเวลา2 ปีครึ่งระหว่าง1 มีนาคม 2566 ถึง 14 กุมภาพันธ์ 2569 หากมีบางระยะพระเสาร์เป็นกาลกินีจร โปรดปรึกษาโหรประจำตัวนะคะ ก็ถือว่าเข้าทางของพวกท่านเลยเพราะว่าจะเอาชนะปัญหาอุปสรรคได้ศัตรูมัวมิตรทำอะไรไม่ได้โชคทางการเงินผ่านมือให้ในช่วงนั้นตามโฉลกกาลีตกวินาศลาภเหมือนมาศที่มุ่งไว้ กาลีวินาศนี่ชั้นเยี่ยมมะโหรไทยสรรเสริญนักล่ะ ป้าฟองเนี่ย พื้นดวงชะตาเดิมกาลีตกวินาศ อยู่ชัยภูมิไม่เคยเห็นพระเกี้ยวอ่ะ อยากจะติดพระเกี้ยวยังได้ติดเลยอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดโหรพวกท่านบอกว่าอ้าวพระเสาร์กำลังเป็นกาลกินีจรนะครับนี่แหละโอกาสทองของพวกท่านล่ะลาภเหมือนมาศที่หวังไว้ ใครก็ทำอะไรพวกท่านไม่ได้เคยมีบางคนช่วงกาลีตกวินาศศัตรูคู่แข่งขันถูกไฟช็อตตายก็มี หรือบางช่วง หากพระเสาร์กำลังเป็นสีจร อันนี้ก็โปรดปรึกษาโหรประจำตัวอีกเหมือนกันก็เยี่ยมด้วยเหมือนกันคือเสียอะไรไปจะได้กลับมาตามโฉลกสีตกวินาศในลุลาภอันใดที่เสียแต่ก่อนคืนมาที่เคยพบคนยืมเงินไปเกือบ20 ปีตีเช็คกลับมาคืนหลายเท่าจากมูลหนี้อึ้งเลยป้า ผมอึ้งเลยอ่ะเพื่อนมันยืมเงินไปผมลืมไปแล้วว่าผมให้มันยืมเงินมันตีเช็คกลับมา ไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่าบางคนแฟนหายไป แฟนเก่ากำลังจะมีแฟนใหม่แฟนเก่ากลับมา <laughs> บางคนเสียเงินไป15 ล้านเพิ่งเจอ <laughs> พ่อให้มามากเท่ากับ15 ล้านที่เสียไปอึ้งกิมกี่ทำไมป้าฟองไม่มีพ่ออย่างนั้นนะมีไม่ได้เพราะพ่อของป้าฟองตายไปแล้ว เอาละ อีกทั้งอีกข้อหนึ่งสำหรับพวกท่าน ถ้าเกิดสีวินาศเนี่ยนะมันมีบางช่วงมันไม่ได้เป็นตลอด2 ปีครึ่งหรอกถามโหรประจำตัวพวกท่านนะคะ อีกทั้งหากมีเรื่องหายใจคว่ำเรื่องเงินหรืออื่นๆระยะสีวินาศนี้จะเอาตัวรอดได้แบบไม่น่าเชื่อมีเหตุมาต่อชีวิต ให้ นะคะมาต่อชีวิตให้ เช่น ว่าเจอกำหนดเรื่องเงิน รอดบุดหวิดมีคนหนึ่ง ส่งของไม่ทัน ไม่บอกหรอกว่าส่งอะไรเดี๋ยวเขาฟัง YouTube อยู่เขาจะรู้ว่าต้องเสียสัญญาแน่วินาทีสุดท้าย มีคนมาขอส่งแทนแล้วแบ่งผลประโยชน์กันนี่แหละสีต้องวินาศในล่ะเอาตัวรอดเรื่องคับขันได้อย่างดีทีเดียวล่ะแต่อย่าให้มันคับขันดีกว่าเนาะมันตื่นเต้นหวาดเสียวอ่ะเอาล่ะได้2ลัคนาราศีค่ะผลของพระเสาร์จรย้ายเข้ากุมคือกุมและมีนต่อไปสัปดาห์หน้าก็จะอีก3ลัคนาราศีเมษเห็นไหมคะทวนเข็มนาฬิกาไปตามเดือนพฤษภและมิถุนสำหรับวันนี้ป้าฟองลาไปก่อนสวัสดีค่ะ